จาก part EP 1 จบไปแล้ว เรามาติดตามรับชม part EP 2 กันต่อดีกว่าครับสำหรับตัว Vlog Sloppy TV EP 3 part 2 ครับผมไปรับชมกันได้เลยไป
ก็คือแบบไม่ได้อะไรนะ แต่ดูทางลงเด็ก <laughs> อันนี้คือลงมาครึ่งหนึ่งนะ โอ้โห สภาพ คือตอนลงอ่ะไม่มีปัญหาแล้วครับ ตอนขึ้นเนี่ยแหละ ท้อเลย และที่นี่คือเขาช่องลมครับผม ก็ดูครับดูตรงน้ำตกนะ <laughs> น้ำแห้งครับพี่แต่ว่าบรรยากาศถือว่าโอเคนะ ดูข้างหลัง เป็นไงโอ้โห สุด perfect ป่ะนี่ดูข้างหลัง สุดยอดแล้วข้างหลังคือที่สุดนะครับ แต่ว่า พอมาดูตัวน้ำตกคือก็แค่นี้แหละ <laughs> ก็มีอยู่แค่นี้แหละเนาะอ่ะ เอาเป็นว่า vlog ของที่เขาช่องลมก็เดี๋ยวไปรับชมต่อ อันนี้คือจุดฐานที่แรกก็คือเขาช่องลมแต่ตอนนี้เราไป ชม vlog ของที่นี่กันก่อนว่าจะเป็นไงเนาะ แต่สำหรับที่นี่ครับคือ เขาช่องลมเป็นน้ำตกเขาช่องลมนั่นเองนะครับ ก็ตามชื่อครับ เขาช่องลมก็ลมจริงๆครับ ลมไม่มีสักอย่างเลยครับชิบหาย <laughs> เอ้ยร้อนมากครับมาตอนแบบโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใส สุดยอดครับ ก็บรรยากาศก็ร้อนครับ ง่ายๆครับสั้นๆก็มีน้ำตกเล็กน้อยนะครับให้ ดูรับชมกันให้ถ่ายรูปกันเซลฟี่ หรือถ่ายรูปเองอะไรอย่างนี้ใครที่มากับเพื่อนมากับ ครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็น่าจะสนุกสนานครับ แต่มาคนเดียวก็โอเค ก็ดีไปอย่างหนึ่งไปรับชมกันที่ต่อไปเลยไป คือเอาตรงๆเลยนะสถานที่เนี้ยเหี้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> เหี้ยอะไรครับเนี่ยดูดิ มีแค่นี้นะครับ จริงๆของต้นน้ำนะครับ ก็คือเป็นต้นน้ำที่เข้าสู่ เขื่อนขุนด่านนั่นแหละ แต่ว่าคือมันก็ไม่ได้มีอะไรครับ มันก็เป็นต้นน้ำเฉยๆครับ ขายของขายน้ำก็ไม่มีครับ ก็เดินหอบแดกนะครับ ไกลด้วยครับไกลดูดิคือทางที่ คือมีไปอีกนะแต่ ผมว่าแถวๆนี้ก็พอแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอะ มันไปอีกมันก็ไกลอะ ไม่มีอะไรแต่ว่าเราจะลองไปสุดดูก็ได้เพื่อท่านผู้ชมทุกคนแล้วกันไป คือแบบนะตอนนี้คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะไม่ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> สภาพครับสภาพ ทีนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนเดินสุดทางด้วยนะครับของต้นน้ำโอ้โห เดินไปทำไมวะเนี่ย <laughs> เดินไปทำไมวะเนี่ยโอ้จุดประสงค์แย่จัด จุดประสงค์ไม่มีเลยครับเดินจนสุดของต้นน้ำนะครับที่จะถ่ายที่สามารถเดินได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันว่า จะเป็นยังไง <sighs> กี่โมงเนี่ยบ่ายโมงโอ้โหแล้วดูบ่ายโมงแล้วดูแดดครับโคตรร้อนครับถามว่าทนได้ไงนั่นน่ะดิงง <laughs> งงเหมือนกันครับทนได้ไงก็ไม่รู้ครับแต่ว่าโอเคเรามาแล้วเราก็ให้สุดก็ได้วะ นี่ครับคือสุดทางของ ทางเดินที่จะไปต้นน้ำเนาะนี่ ก็จะมีแลนด์มาร์คคือไอ้ต้นไม้เนี่ย <laughs> ต้นไม้เนี่ยคือแลนด์มาร์ค <laughs> สภาพอะสภาพนี่คือสุดทางละสุดทางแล้วของจริง นี่อันนี้คือสุดทางแล้วของจริงนี่มันจะเป็นวิวอย่างนี้โอเค แล้วก็จะเป็นต้นน้ำอย่างนี้เนาะ ก็สุดทางแล้ว พอหมดแล้วเพราะว่าทางเนี่ยมันจะเป็นทางแคบๆแล้วไม่มีทางไปแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับตัว ของ น้ำตกเขาช่องลมแล้วก็ตัวต้นน้ำก็ประมาณนี้ไปติดตามรับชมที่ต่อไปกันได้เลยไป Let's go ถึงแล้วก้าวสุดท้าย ก้าวสุดท้ายโอ้ โคตรไกลเลยครับไกลชิบหายเลย